สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำทีมนะคะ ทีม IP-RIPO-KMUTT ประกอบด้วย ดร.ผ่องศรี เวสารัช นักทรัพย์สินทางปัญญา และคุณสุเทพ ทัดเทียม นิติกรจากสำนักงานวิจัยนวัตกรรมและพันธมิตรค่ะ Generative AI ที่ใช้เป็นเพื่อนคู่คิดช่วยทำงานของทีม IP-RIPO-KMUTT มี 3 ตัวค่ะ ประกอบด้วย Claude AI ChatGPT และ Gemini AI ค่ะ เนื่องจากหนึ่งในงานที่รับผิดชอบของทีม IP-RIPO-KMUTT คือเรื่องของสัญญา ทั้งการร่างสัญญาที่เกี่ยวกับการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษ กับการให้ความเห็นในประเด็นของสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาต่อร่างสัญญาฉบับภาษาอังกฤษค่ะ ก่อนที่จะเสนอให้กับสำนักงานนิติการเพื่อพิจารณาในความเห็นในภาพรวมต่อไป ซึ่งสัญญาฉบับภาษาอังกฤษล้วนมีรูปแบบและคำศัพท์ทางกฎหมายที่เป็นการเฉพาะ มีความแตกต่างในการใช้จากภาษาอังกฤษทั่วไป การอ่านและการตีความสัญญาก็ต้องอ่านทั้งฉบับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจก่อน จึงจะวิเคราะห์ประเด็นของสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาได้ ที่ผ่านมาทีม IP-RIPO-KMUTT ต้องเปิดพจนานุกรมศัพท์กฎหมาย ประมวลคำศัพท์และอธิบายความหมายทรัพย์สินทางปัญญาอังกฤษไทย และหนังสือการจัดทำสัญญาภาษาอังกฤษ เพื่อให้รู้จักคำศัพท์วิธีการเขียนการอ่านการแปลการตีความรวมถึงการใช้ Google Translate บนเว็บไซต์ในการช่วยแปลภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่มักได้คำแปลที่แปลก และก็มีความเสี่ยงในการแปลที่ไม่ถูกต้อง เมื่อประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมา ทีม IP-RIPO-KMUTT ได้เริ่มใช้ AI 3 ตัวนี้ เป็นเครื่องมือช่วยทำงานในการแปลภาษา ทำให้งานวิเคราะห์สัญญาและการร่างสัญญาเป็นภาษาอังกฤษทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัว จึงทำให้มีความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วย ทีม IP-RIPO-KMUTT ใช้ AI 3 ตัวนี้สลับกัน เนื่องจากใช้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงทำให้มีข้อจำกัดในการใช้ รวมถึงได้ป้อนคำถามเดียวกันกับ AI 3 ตัวนี้พร้อมกัน เพื่อจะได้เปรียบเทียบรูปประโยคที่ได้ และเลือกเอาหรือนำมาผสมกันให้เหมาะสม นอกจากจะใช้วิธีการพิมพ์หรือ Copy Paste เพื่อแปลภาษาแล้ว บางครั้งร่างสัญญาหลายฉบับมักจะมาเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์รูปภาพ ก็สามารถที่จะวางร่างสัญญาทั้งฉบับในช่องคำถามได้ แล้วก็แจ้งพร้อมให้แปลเป็นภาษาไทย เมื่อได้คำแปลมาแล้ว ทีม IP-RIPO-KMUTT จะเลือกใช้ โดยไม่ได้เชื่อทั้งหมด จะมีการปรับคำแปลที่ได้จาก AI ให้เป็นภาษากฎหมายที่ถูกต้อง มีการนำมาเรียบเรียงก่อน มีการอ่านทำความเข้าใจ แล้วจึงวิเคราะห์ให้ความเห็นให้เป็นไปตามบริบทและเนื้อหาของสัญญาต่อไป Generative AI ทั้ง 3 ตัวนี้จึงเป็นเครื่องมือใหม่ที่ได้ช่วยอำนวยความสะดวก ช่วยให้การทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น ช่วยลดระยะเวลาในการอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาของสัญญา สามารถลดความเสี่ยงในการแปลผิด ที่เป็นความผิดพลาดอันเกิดจากคนหรือ human error และถือเป็นการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษตลอดเวลาได้ด้วย ทีม IP-RIPO-KMUTT จึงสามารถกำหนด SLA หรือ Service Level Agreement ในงานของการให้ความเห็นประเด็นทรัพย์สินทางปัญญา สามารถให้แล้วเสร็จได้ภายใน 3 วันทำการ และเกิดความถูกต้องภายในเวลาที่รวดเร็ว สามารถที่ทำให้เกิดความสมประโยชน์ของคู่สัญญาทุกฝ่าย รวมถึงจะช่วยในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างมจธ.และคู่สัญญาต่อไป ขอขอบคุณค่ะ